สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม อ่ามาปล่อยลูกชาย กินหญ้าเล็มหญ้า ดูสิ
กับเขาว กินสำนันเนาะ
มา
คือปลากระป๋องสองกระป๋องมาพ่อตัวกับหน้า กับหน้า
โอ้หญ้างามแท้กินหญ้าคนเดียวอร่อยบ่ อร่อยไหมลูกชาย
อ้วนอ่ะ
ลูกน้อยอ้วนอร่อยบ่เอาไปทั้งสองเลย กินยาผู้เดียวแซ่บบ่ โอ้ย เขาเป็นอาแซ่บบ่เนาะผู้เดียวเนาะ โอ้ท้องดูสังเกตดูท้องเด้อ ท้องท้องกลมอุดรูดเลยอุดรูดเลยท้องอ้าว ท้องเนี่ยเออ ท้องจะได้ไงแท้ท้อง ดูคุณชาย เออกินยา กินยากินกาแฟ กินแบบท้องแบบไม่ยุบเลยมา จากเวลาคนมาถ่ายเราก็เด้อเวลานี้ได้เขาพระเอกนี่ คนถ่ายเนี่ยเออ คนถ่ายแล้วเวลานี้ได้ พระเอกนี่ ดูท้องว่าท้องใหญ่เบ้อเร่อ เจ็บเจ็บเหนียวนะเสียง นี่ลงถังขยะอัน เอาน้ำคือบ่ไหลทีเลย เนี่ยไปมัดไว้เนาะไปมัดไว้ทำไม เออไปมัดไว้เฮ็ดหยัง แกะออก มัดไว้เฮ็ดเอียง เออ กินยาทิ้งกับแก่ พอละที่ซักผ้าอยู่ น้ำอยู่นี่หลายอยู่ไม่ต้องอันยากหรอก เออกินทองกลมยางคักเลย ที่อร่อยคักเนาะแซ่บคักบ่ละ เออกินหญ้าไหม เออ พึบพับพึบพับยามแดงให้ได้กินหญ้าดีคักไปหูเขาพี่พึบพับพึบพับ ใจดีมากนะครับ นี่แหละช้างอารมณ์ดีนะครับช้างน้อยอารมณ์ดีกวีหูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอนเย็นเย็น กินหญ้าเออเต็มปากเลยอ้วนตุ๊บปุ๊บแล้ว ท้องกลางแล้วกลมแล้ว ปุ๊บปุ๊บ เด็กอ้วน เออข้างหาหยัง ทั้งกินทั้งคร่างคร่างหาแม่มะนาว นู่นแม่นาวปล่อยกินหญ้าอยู่ไกลๆคนเดียวนู่น นู่นนะครับแม่มะนาวครับ นู่นแม่มะนาวก็ทานหญ้าอยู่ไกลๆคนเดียว อันนี้มาอยู่กับคุณตาอยู่ใกล้ๆ
คือบ้านในสามบ้าน
ไปอย่าบอก ไม่จมหยัง อืมกินอิ่มแท้นอมื้อนี้นอนอนได้บ่นอคืออิ่มคักแท้นอ เด็กน้อยตะกะหญ้าคักแท้นอ เด็กน้อยคือมาตะกะหญ้าคักแท้ ฮือฮือดูกินดู ฮือ ฮือตะกะ อ้วนตะกะท้องกลมอูดรูดเลย ความอ้วนสันหลังไม่มีแล้วโครงขาไม่มีแล้ว อ้วนจนไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว อ้วนมากเลย ดูดู ดูเด็กน้อย เออกินหญ้าไม่เลือก กินหญ้าบ่เลือกอ้วนไว้คัก น้องถุงทอง เออท้องกลมอูดรูด สันหลังจนไม่มีแล้วนะครับความอ้วนอ้วนอ้วนเลยนี่ดูดูดูมาดูความอ้วนกัน เออดูหลังดูหลังเขาดูหลังเขา ดูหลังเขาเออ หลังอ้วนแล้วจะแบนแล้วจะแบนแล้วกลมอูดรูดแล้ว เด็กอ้วนอยู่กับคุณตาไม่นานแน่นอน อ้วนแน่นอนอ้วนกว่านี้อีก ก็พอแล้วไม่ต้องอ้วนเยอะ แค่นี้ก็วิ่งไม่ไหวแล้วพาวิ่งออกกำลังกายหน่อย เดี๋ยวตอนเช้าจะพาวิ่งออกกำลังกายหน่อย เออกิน เออกินไม่เดินเลยกินไม่เดินเลยเจอยางาม เจอยางามๆกินไม่เดินเลยครับผม เจอหญ้าสวยๆกินไม่เดินเลยกินไม่ขยับเลยนะครับผม อืมไม่เดินไม่ไปเลย อืมคุณชาย รูปหล่อแท้คุณชายยพล คุณชาย ชายครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับมามามาขอมือหน่อยขอมือหน่อยชาย เออ เออดูเขาทำ ดูชายชพลทำ เจ้าชายชพล ช้างน้อย ชายพลวัยกำลังน่ารักน่าชังเลยเนี่ยตุ๊กปุ๊ก เดือนตุลานี้วันที่สิบสามนะครับผม นี่ก็ วันเกิดของน้องถุงทองนะครับอีก กี่เดือนอีกสี่ห้าเดือนนะครับผม ก็จะถึงวันเกิดน้องถุงทองแล้ว น้องถุงทองน้อย ครับผมฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ลูกสวัสดีครับก็เร็วชายพลเร็วสวยสวยสวย สวย ครับผมสวัสดีครับ